นี่นะคะ เลข โอเคไหม อ่ะน้องจับ จับโอ้จับเองเลยนะลูกนะ อย่าลนลานนะดิเลอะ เลอะลูกเลอะจับให้ดีก่อน เออเออ จากไม่ใส่แว่นก็ต้องใส่อะต้องดูเธอ ไม่ตรงปาก มิดติมิดดำดิเธออุ้ยดูดแม่คุณ หิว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  หมดเลยไม่ต้องบีบเลยดูดแม่งลมปาน <laughs> เก่งมากเอาละค่อยๆค่อยๆค่อยๆลูกค่อยๆเอาละให้อีกหน่อยนึงนะครับแถมอีกนิดนึงแถมอีกนิดนึงแถมนิดนึง อืม เธอไม่กินเธอจะผลักเอง อิ่มแล้ว เริ่มกินช้าลงแล้วก็ไม่ต้องประหยัดเอาว่าไงไม่จับแล้วอ่อนละทวย <laughs> อิ่มแล้วครับ เดี๋ยวมาเช็ดปากหน่อย แค่นี้แหละตื่นขึ้นมาก็ขอกินเอามือเหนียวหนึบ เอามือเหนียวหนึบเลย มือเหนียวหนึบเลย